โค้ชเจมส์ครับโค้ชเจมส์เคยเทรดกำไรถึงแปดหลักไหมครับพี่
แน่นอนครั้งล่าสุดเดี๋ยวพี่เทรดกำไรยี่สิบสองล้านเพราะเข้าใจเรื่องนี้นี่คือตัวอย่างที่เทรดก็ได้กำไรยี่สิบสองล้าน ซึ่งหลักคิดที่ทำให้ผมสามารถทำได้ซ้ำๆแบบนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือถ้าเราได้กำไรจากการเทรดแบบฟลุกๆหรือว่าเราไม่รู้ว่าได้กำไรเพราะอะไรบังเอิญตลาดขึ้นหรือว่าลงถูกทางพอดีเราไม่ควรดีใจกับกำไรที่ได้มาครับแต่สิ่งที่เราควรยินดีคือเราได้กำไรจากการวางแผนการเทรดตั้งแต่ต้นและเราสามารถทำมันซ้ำๆได้หลายครั้งครับเพราะนั่นหมายความว่าเราสามารถหาเงินได้ซ้ำๆจากวิธีการที่เราตกผลึกมาแล้วกำไรมากกำไรน้อยไม่สำคัญเท่ากับแผนการเทรดที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าเราได้เงินมาจากการไม่บังเอิญตั้งแต่แรกอย่างชุดที่ผมได้กำไรยี่สิบสองล้านเนี่ยผมใช้เงื่อนไขการเทรดอยู่ห้าอย่างครับหนึ่งคือเรื่องของ market structure ฝั่ง buy แต่ราคาถึงจุดพักตัวเพื่อตัดสวิงใน เอช วัน และ เอช โฟร์ สามารถเทรด sell ลงมาได้ สอง ราคาลงมา เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ Fibo Circle ครับทำให้ระยะที่ราคาขึ้นไปพักตัวเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเลเวลที่คู่กันครับเงื่อนไขการเทรดข้อที่สามคือ Fibo Fan เนี่ย over value ครับในระดับ time frame เอช วัน คือราคาเนี่ยขึ้นถึงจุดที่แพงเกินไปของตลาดแล้วทำให้เจ้าตลาดเนี่ยจำเป็นต้องเทขายลงมาก่อนเพื่อปรับฐานใหม่แบบนี้จะเทแรงครับสี่คือราคาสร้าง supply zone ในระดับ time frame เอช โฟร์ แสดงว่าราคาเนี่ยกลับตัวที่โซนสำคัญแต่ว่าเป็นการสร้าง supply ก่อนแล้วก็มาเก็บอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับตัว แล้วก็มีการ confirm อีกตัวนึงก็คือ Fibo retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับหลังจากที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดสวิงในระดับ time frame เอ็ม สามสิบ และเงื่อนไขการเทรดข้อที่ห้าคือราคามีการปฏิเสธของระดับ time frame เอช โฟร์ แล้วก็ Day หนึ่ง เป็นการ confirm การกลับตัวของราคาในจุดที่มีนัยสำคัญครับเพราะราคาเนี่ยมีการ reject ที่ supply zone และตัวเลขสำคัญของ Fibonacci สอง ถ้าเราเทรดแล้วติดดอยหรือว่าราคาขึ้นต่อแล้วเราติดเหวมองให้เป็นโอกาสดีครับเพราะว่าเราจะได้ราคาที่ดีกว่าถ้าราคาเนี่ยยังไม่หลุดจากแผนราคาสามารถกลับตัวในจุดที่ดีกว่าได้ทำให้เราเนี่ยได้ไม้ราคาดีและ อาร์ อาร์ จะคุ้มกว่าครับสามถ้าเราขายหมูอย่าไปกลัวครับถ้าเรายังอยู่ในแผนการเทรดการขายหมูมันก็คือวิธีการทำกำไรเข้าพอร์ตไปก่อนที่เหลือเราถือ run จนกว่าจะกลับตัวถ้าเรา sell มาแล้วราคาขึ้นอย่างน้อยเราก็ขายไปละบางส่วนแล้วแต่ถ้าราคาลงต่อเราก็จะมีกำไรที่มากขึ้นครับดังนั้นการเทรดเราควรขายหมูเพื่อป้องกันการกลับมาแพ้ในเกมนี้ครับเรื่องนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมฝึกขายเป็นระยะระยะพอร์ตโตไวมากครับสี่ถ้าเราเทรดขาดทุนเนี่ยให้กลับมาทบทวนแผนการเทรดเอามาปรับปรุงแต่ไม่ต้องเสียใจครับให้กลับมาทบทวนว่า trade setup นี่มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น lot size เราออกเท่าไหร่เสี่ยงมากไหมเมื่อเข้ากับทุนการจัดการการเงินในพอร์ตเนี่ยเราถูกต้องหรือเปล่าเราเช็คข่าวหรือว่าตารางข่าวก่อนที่เราจะเทรดหรือเปล่าเช็คสภาวะตลาดช่วงนั้นไหมว่าเป็นแบบไหนใช้แผนไหนในการรับมือถ้าผิดพลาดตรงไหนก็แค่แก้ไขมันครับแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนอันนี้คือสิ่งที่ต้องกังวลเทรดกำไรเทรดขาดทุนเทรดขายหมูหรือว่าตกรถหรือว่าติดดอยหรือว่าเทรด stop loss เป็นเรื่องปกติครับอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงสำหรับผมโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกการเทรดครับเมื่อเราฝึกฝนจนชินกับตลาดตลาดนี้จะให้รางวัลเราเองครับเพราะผมก็ไม่เคยเชื่อว่าตลาดนี้จะให้เงินผมได้ถึงขนาดนี้ แบบที่เด็กธรรมดาคนหนึ่งจะจินตนาการไว้ไม่ถึงว่าจะหาเงินได้มากถึงขนาดนี้ครับและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบและชอบอาชีพเทรดเดอร์พิมพ์เทรดเดอร์ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ